วันนี้นะครับ Ford Ranger ปี 16 นะครับ เข้ามาอัปเกรดนะครับ ชุดกันชนหน้านะครับ F150 Spider นะครับผมนี่เลยนะครับ มีคิ้วล้อหมด 4 ชิ้นนะครับผม กันชนหน้าชิ้นใหญ่นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นดำเงานะครับผมหน้ากระจังนะครับ เป็นดำเงาโลโก้ฟอร์ดแดงนะครับผม นี่เลย นะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งให้กับเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับผม
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวพี่เอมจะพาดูพร้อมกับสายฝนเลยครับ
ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยกันชนหน้านะครับ คิ้วล้อนะครับสี่ล้อนะครับแบบนี้นะ นี่เลยนะครับ ก็ติดตั้งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟ daylight หน้ากระจังฟอร์ดแดงนะครับ ไฟ3ดวงนะครับ signature ของฟอร์ดอยู่แล้วนะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจครับงาน facelift แปลงโฉมแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้แต่งรถเชียงรายนะครับ ก็มีหลากหลายรุ่นนะครับ ผมก็มาติดต่อกันได้อยู่หลังธกสนางแลนะครับ